สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องหน้ากากอนามัยนะคะ หน้ากาก เอ่อ ป้องกันโรคติดต่อนะคะ ตอนนี้นะคะใครที่ฉีด เอ่อ วัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคะ ก็จะได้รับอนุญาต ให้ใช้ เอ่อ หน้ากาก เป็นแบบผ้านะคะ เอ่อ เป็นเหมือนแบบ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่ใช่ของ เอ่อ เอ็น เก้าห้า หรือ เอฟ เอฟ พี สอง ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทำด้วยผ้านะคะ เป็น เอ่อ ผ้า อนามัยที่ ที่ทำมาจาก เอ่อ ที่ซื้อจากได้ที่ร้านขายยานะคะ และคนที่ฉีดวัคซีนแล้วที่เยอรมันก็ ตอนนี้ก็มีกฎหมายมาว่าอนุญาตให้ เข้าบ้านถึงได้สี่ทุ่มนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะ คนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ก็ เวลาออกไปข้างนอก ก็ต้องรีบกลับบ้านก่อนเวลาหนึ่งทุ่มนะคะที่นี่ ค่ะ ตอนนี้ก็ยัง ร้านค้าอะไรก็ยังปิดเหมือนเดิมนะคะ เวลาจะเข้าไปซื้อของซื้ออะไรก็ต้องทำนัดก่อนนะคะ ว่าเราจะไปซื้อ เหมือนแบบร้านรองเท้าหรือร้านเสื้อผ้านะคะ ร้านแว่นตา เอ่อ ร้านเสื้อผ้าอะไรต่างๆอย่างนี้ก็ต้องใช้ เอ่อ นัดก่อนที่จะเข้าไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นร้าน เอ่อ กับข้าวพวกอาหารผักเนื้อสัตว์อะไรนี่ก็สามารถ เข้าไปได้ เข้าไปซื้อได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องนัดค่ะ แต่ร้านพวกเสื้อผ้าร้านพวกเครื่องประดับร้านค้าขายอะไรต่างๆนี่ก็ยังไม่ได้เปิดหมดนะคะ